สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเป้ยางโทนพระเครื่องนะครับ เป็นช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับพระเครื่องพระเกจิคณาจารย์เหรียญยอดนิยมต่างๆนะครับ ดูตำหนิเก๊แท้นะครับ ดูราคาตลาดค่านิยมนะครับ แล้วก็ยินดี รับเช่าซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับ วันนี้เรามาดูเหรียญอาจารย์ฝั้นอาจาโร เหรียญอาจารย์ฝั้นอาจาโรนะครับ ทุกเหรียญเนี่ยหน้าตาคล้ายๆกันนะครับ แต่เหรียญเนี้ยปี สองพันห้าร้อยสิบหก เนื้อทองแดงนะครับ รุ่นที่ สี่สิบสาม นะครับ มีอะไรบอกที่แบบ แท้ดูง่ายแล้วก็แท้ทันนะครับ ใครมีที่บ้านก็ลองหยิบที่บ้านเรามาดูนะครับ ว่า เรามีรุ่น สี่สิบสาม หรือเปล่านะครับ เหรียญที่รุ่นที่ สี่สิบสาม เนื้อทองแดงนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ย นะครับ เราดูเก๊แท้กันก่อนนะครับ เห็นไหมครับว่าตัว วงรีเล็กๆเนี่ยนะครับ มีความคม ชัดเจนมากนะครับเนี่ย ตามขอบเหรียญนะครับ มีความคมลึกชัดเจนและดูเส้นผมหลวงพ่อนะครับ คมมาก ดูหน้าจำใบหน้าหลวงพ่อแม่นๆนะครับ จำใบหน้าแม่นๆนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยนะครับคำว่างามเอก ก็จะมี เขาเรียกว่างาม งามเอกเนี่ยนะครับ มีเส้นแตกเนาะนะครับ เส้นวงวงเนี่ยคมมาก คม คมลึกเลย แล้วก็เส้นผมหลวงพ่อก็คมนะครับจำใบหน้าแม่นๆ พื้นเหรียญนะครับ มีกระแสปั๊มวิ่งออกด้านนอกชัดเจน เรามาดูหลังเหรียญนะครับ รุ่นหูอ่ารุ่นเนี้ยนะครับ หูเหรียญเนี่ยผมให้ความสำคัญมาก รูเจาะ เล็กๆฟิตๆแล้วก็มีเนื้อปิ้นออกเยอะๆเลย แล้วอีกตรงหนึ่งนะครับ ที่บ่งบอกถึงรุ่น สี่สิบสาม มีโค้ดตอกตรงวงกลม ด้านหลัง ดูไม่ยากนะครับ รายละเอียดเหรียญเนี่ยคมลึกชัดเจน แล้วเรามาดูลักษณะการตัดเหรียญนะครับ ลักษณะการตัดเหรียญเนี่ยออกปี สองพันห้าร้อย สิบหก ก็มีลักษณะการตัดเหรียญมีฟันครึ่งหนึ่ง ไม่มีฟันครึ่งหนึ่ง ดูไม่ยากสำหรับรุ่นนี้สำคัญเลยรุ่นที่ สิบสาม ปี สองพันห้าร้อยสิบหก จะต้องตอกโค้ดทุกองค์ และรุ่นนี้นะครับ เขามีแยกทั้งหมดสองอย่าง เขาเรียกว่าเสาตรงกับเสาเอียง เสาตรงกับเสาเอียงเนี่ยดูตรงไหนดูเส้นตรงนี้ เห็นเส้นตรงนี้ไหมครับ ที่เส้นคู่เนี่ยอย่างเงี้ย แบบเนี้ยนะครับ เขาเรียกว่าเสาเอียง ถ้าเสาตรงเนี่ยจะชี้ขึ้นไปเลขสิบสอง นี่คือรุ่น สี่สิบสาม เนื้อทองแดงเนาะดูไม่ยาก พื้นเหรียญก็ธรรมชาติเลยนะครับ มีกระแสปั๊มชัดเจน ทั้งหน้าทั้งหลัง วิ่งกระจายออก พระเป็นทองแดงรมดำนะครับ ค่อนข้างจะออกแบบรมดำยังไงอะรมดำแบบลุงลุงน้ำเงินน้ำเงินเหรียญอาจารย์ฝั้นอาจารย์โรเนาะสำคัญเลยนะ ต้องจำใบหน้าแม่นๆเลย จำใบหน้าหลวงพ่อแม่นๆเป็น จุดสำคัญ และอีกอย่างหนึ่ง จุดอ่อนเหรียญรุ่นนี้นะครับ ดูที่หูเหรียญ หูเหรียญเนี่ยฟิตมากแล้วก็มีเนื้อปิ้นขึ้นมาเพราะว่าเจาะจากด้านหน้า ทะลุมาด้านหลัง เจาะจากด้านหน้าทะลุด้านหลัง ลองคิดธรรมชาติ ก็ต้องมีเนื้อปิ้นออกมาจากด้านหลัง ถ้าเราเจาะมา เรามาดูตัวตัดอีกรอบหนึ่ง ค่อยๆดู เห็นไหมครับปี สองพันห้าร้อยสิบหก มาตรฐานเนี่ยจะตัดลักษณะเนี้ย มีฟันครึ่งหนึ่ง ไม่มีฟันครึ่งหนึ่ง ทั้งสองด้านเลยตัดแบบนี้ทั้งสองด้าน อาจจะจำลักษณะการตัดเหรียญตรงนี้ก็ได้ที่ผมจำ รุ่นที่สี่สิบสาม เขาจะมีฟันตรงนี้ เอาอย่างนี้แล้วกันที่สักเลขสิบแล้วกันสิบนาฬิกา จะเป็นฟันบ้างๆใหญ่ๆแบบนี้เลย ใครมีก็ผมก็ยินดีรับเช่าซื้อขายแลกเปลี่ยนส่งมาดูได้นะครับ ดูไม่ยาก ต้องมีโค้ดทุกองค์ นะครับ ต้องมีโค้ดทุกองค์ ใครมีก็ส่งมาทางไลน์นะครับส่งมาทางไลน์หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ผมทิ้งรายละเอียดไว้ด้านล่างนะครับยินดีรับเช่าซื้อขายแลกเปลี่ยน